โจทย์บอกว่านักเทนนิสนะครับเสิร์ฟลูกเทนนิสมวล 0.06 กิโลกรัมด้วยอัตราเร็ว 65 เมตรต่อวินาที นะ ก็คือระหว่างที่ตีเนี่ย ลูกเทนนิส ชนอยู่กับแร็กเก็ตเป็นเวลา 0.03 วินาทีให้หาแรงเฉลี่ยที่กระทำต่อ ลูกเทนนิส ก็คือเวลาเราโยนขึ้นไปเราก็ถือว่า ช่วงแรกเนี่ยลูกเทนนิสมีความเร็วเป็นเท่าไหร่ ในทิศทางการเคลื่อนที่ก็ถือว่ามีความเร็วเป็นศูนย์เนาะ ความเร็วต้นเป็นศูนย์ หลังจากมันเจอแร็กเก็ตตีเข้าไปนะจริงๆผมวาดรูปจากตรงนี้ก็ได้เนี่ย นะ V1 ก็เป็นศูนย์พอโดนตีเข้าไปมันก็ถึงจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น V2 ก็คือตามที่โจทย์กำหนด นั้นจาก นิยามเลยก็คือแรงหรือแรงเฉลี่ยในกรณีนี้นะครับ ก็คือ delta P หารด้วย delta T delta P ก็คืออะไรครับ ก็คือ PF ลบ PI อย่าลืมเนาะเวลาเราเจอ subscript PF ก็คือ final มาจากคำว่า final PI ก็คือมาจากคำว่า initial นะครับ หารด้วย delta T นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ มันก็คืออะไรครับ M VF ลบด้วย M VI หารด้วย delta T แต่ M เนี่ยมวลของลูกเทนนิสไม่ได้หายไปไหนมวลเท่าเดิมเนาะ นั้นมวลเท่าเดิมก็กลายเป็น VF ลบ VI หารด้วย delta T ที่เหลือก็แทนค่า มวลลูกเทนนิสก็คือ 0.060 กิโลกรัม ความเร็วตอนท้ายก็คือ 65 เมตร per sec ความเร็วตั้งต้นก็คือ 0 หารด้วย delta T ก็คือ 0.030 วินาที นั้นเราก็จะได้ ค่าความแรงเฉลี่ยนะออกมามีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขเอาก็จะได้130นะครับ นิวตัน นะ 0.06 หาร 0.03 ก็ได้2นะเอา2คูณ65 ก็ได้130